บทบรรณาธิการ เนติบัณฑิตไทย ภาค2 สมัยที่ 75 เล่ม 15 คำถาม ศาลพิพากษาให้เพิกถอนการโอนที่ดิน ที่จำเลยในฐานะผู้จัดการมรดก โอนให้แก่จำเลย ให้จำเลยดำเนินการจดทะเบียนเพิกถอนการโอน ด้วยค่าใช้จ่ายของจำเลย หากไม่ปฏิบัติตาม ให้ถือเอาคำพิพากษาแทนการแสดงเจตนาของจำเลย ดังนี้ หากจำเลยไม่ปฏิบัติตามคำพิพากษา ในการบังคับคดีตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น ต้องออกหมายบังคับคดีตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดี เพื่อดำเนินการบังคับคดีหรือไม่ คำตอบ คำพิพากษาฎีกาที่ 3459/2564 คำพิพากษาศาลชั้นต้นให้เพิกถอนการโอนที่ดินและบ้านบนที่ดินโฉนดที่จำเลยในฐานะผู้จัดการมรดกของสอเสือ โอนให้แก่จำเลย ให้จำเลยดำเนินการจดทะเบียนเพิกถอนการโอน ด้วยค่าใช้จ่ายของจำเลย หากไม่ปฏิบัติตามให้ถือเอาคำพิพากษาแทนการแสดงเจตนาของจำเลย หากจำเลยไม่ปฏิบัติตามคำพิพากษา ในการบังคับคดีตามคำพิพากษา โจทก์สามารถดำเนินการโดยใช้คำพิพากษาแทนการแสดงเจตนาของจำเลยได้ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 357 โดยศาลชั้นต้นไม่จำต้องออกหมายบังคับคดี ตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดี เพื่อดำเนินการบังคับคดี คำพิพากษาของศาลที่ให้จำเลยดำเนินการจดทะเบียนเพิกถอนการโอน ด้วยค่าใช้จ่ายของจำเลย มิใช่การพิพากษาให้จำเลยจ่ายค่าใช้จ่ายในการจดทะเบียนแก่โจทก์ทั้งสามโดยตรง โจทก์ทั้งสามมิใช่เจ้าหนี้ตามคำพิพากษาในส่วนหนี้ค่าใช้จ่ายนี้ หากจำเลยไม่ได้จ่าย ย่อมเป็นหน้าที่ของโจทก์ทั้งสามที่จะต้องจ่ายค่าใช้จ่ายการจดทะเบียนเพิกถอนการโอนไปก่อน แล้วค่าใช้จ่ายนี้ย่อมถือเป็นหนี้ตามคำพิพากษาที่โจทก์ทั้งสามจะบังคับคดีต่อไป ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 352 วรรค 5 มาตรา 358 วรรค 2 และมาตรา 354 วรรค 4 เมื่อโจทก์ทั้งสามยังไม่ได้ชำระค่าใช้จ่ายในการดำเนินการจดทะเบียนเพิกถอนการโอนที่ดินและบ้าน ตามคำพิพากษา จึงยังไม่มีเหตุที่จะออกหมายบังคับคดี เพื่อยึดอายัดทรัพย์ของจำเลยบังคับคดีนำเงินมาชำระแก่โจทก์ทั้งสามเป็นค่าใช้จ่ายในการจดทะเบียนเพิกถอนการโอนที่ดินและบ้านตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ คำถาม คำสั่งของศาลอุทธรณ์ที่ให้โจทก์ชำระค่าขึ้นศาลเพิ่มเติมในส่วนฟ้องเดิมและฟ้องแย้ง หากโจทก์ไม่เห็นด้วยกับคำสั่งดังกล่าว โจทก์มีหน้าที่ต้องปฏิบัติตามคำสั่งหรือไม่ และโจทก์จะอุทธรณ์คำสั่งทันทีได้หรือไม่ คำตอบ คำพิพากษาฎีกาที่ 3169/2565 คำสั่งของศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่งที่ให้โจทก์ทั้งสามชำระค่าขึ้นศาลชั้นอุทธรณ์เพิ่มเติมในส่วนฟ้องเดิมและฟ้องแย้งนั้น เป็นคำสั่งระหว่างพิจารณาของศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่ง ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 226 ประกอบมาตรา 246 แม้โจทก์ทั้งสามไม่เห็นด้วยกับคำสั่งดังกล่าว โดยยื่นคำร้องต่อศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่งอ้างว่าโจทก์ทั้งสามชำระค่าขึ้นศาลชั้นอุทธรณ์ครบถ้วนแล้ว ซึ่งถือได้ว่าเป็นคำโต้แย้งคำสั่งระหว่างพิจารณาเพื่อการใช้สิทธิฎีกาแล้ว แต่โจทก์ทั้งสามก็ยังมีหน้าที่จะต้องปฏิบัติตามคำสั่งดังกล่าว เพื่อที่ศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่งจะได้พิจารณาชี้ขาดตัดสินอุทธรณ์ของโจทก์ทั้งสามรวมทั้งความรับผิดในเรื่องค่าฤชาธรรมเนียมให้ถูกต้องต่อไป และหากโจทก์ทั้งสามยังติดใจปัญหาเรื่องค่าขึ้นศาลในชั้นอุทธรณ์ว่าคำสั่งศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่งที่ให้โจทก์ทั้งสามชำระค่าขึ้นศาลเพิ่มไม่ถูกต้องอยู่อีก โจทก์ทั้งสามก็มีสิทธิฎีกาได้ภายหลังศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่งมีคำพิพากษาแล้ว การที่โจทก์ทั้งสามยื่นคำร้องดังกล่าว จึงเป็นเพียงแต่คำโต้แย้งคำสั่งของศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่งโดยไม่นำค่าขึ้นศาลชั้นอุทธรณ์มาชำระเพิ่มตามคำสั่งของศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่งเช่นนี้ เป็นการเพิกเฉยไม่ดำเนินคดี ภายในระยะเวลาที่ศาลเห็นสมควรกำหนดไว้เพื่อการนั้น กรณีจึงถือว่าโจทก์ทั้งสามได้ทิ้งฟ้องอุทธรณ์แล้ว ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 174 อนุ 2 ประกอบมาตรา 246 โจทก์ทั้งสามชำระเงินเป็นค่าฤชาธรรมเนียมใช้แทน ซึ่งค่าฤชาธรรมเนียมใช้แทนที่โจทก์ทั้งสามชำระในวันยื่นอุทธรณ์เป็นความรับผิดของโจทก์ที่หนึ่งในเรื่องค่าฤชาธรรมเนียมที่ต้องชำระแทนจำเลยในส่วนฟ้องแย้ง ตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นที่กำหนดให้ฝ่ายที่แพ้คดีเป็นผู้รับผิดตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 161 โจทก์ทั้งสามจึงไม่อาจนำเงินที่ต้องใช้แทนจำเลยดังกล่าวนำมารวมเป็นค่าขึ้นศาลในชั้นอุทธรณ์ได้ เมื่อศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่งเห็นว่า โจทก์ทั้งสามผู้อุทธรณ์ชำระค่าขึ้นศาลชั้นอุทธรณ์มาไม่ถูกต้องครบถ้วน ก็เป็นอำนาจศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่งที่จะให้ศาลชั้นต้นเรียกให้ผู้อุทธรณ์ชำระเสียให้ถูกต้องครบถ้วนก่อนได้ เมื่อโจทก์ทั้งสามได้รับหมายนัดของศาลชั้นต้นให้นำค่าขึ้นศาลชั้นอุทธรณ์มาชำระเพิ่มตามทุนทรัพย์ส่วนฟ้องเดิมและฟ้องแย้งแล้วแต่โจทก์ทั้งสามกลับไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของศาลดังกล่าวถือว่าโจทก์ทั้งสามเพิกเฉยไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่งอันเป็นการทิ้งอุทธรณ์ คำถามโจทก์ฟ้องจำเลยทั้งสองเพื่อให้ได้รับ ชำระหนี้จากทรัพย์ที่จำนองสองแปลงแต่ศาลชั้นต้นพิพากษาให้โจทก์ได้รับชำระหนี้จากทรัพย์จำนองแปลงเดียว มิได้กล่าวถึงที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างซึ่งเป็นทรัพย์จำนองอีกแปลงหนึ่งโจทก์มีสิทธิ์ขอให้แก้ไขหรือไม่ คำตอบคำพิพากษาฎีกาที่ 3551/2565 คำฟ้องโจทก์บรรยายถึงข้อเท็จจริงอันเป็นเหตุแห่งการฟ้องคดีเพื่อบังคับจำนองเอาแก่ที่ดินของจำเลยทั้งสอง รวมสองแปลงคือที่ดินโฉนดเลขที่ 71992 และ 71998 พร้อมสิ่งปลูกสร้างโดยแนบหนังสือสัญญาจำนองที่ดินเป็นประกันรวมสองโฉนดมาท้ายคำฟ้อง คำฟ้องของโจทก์ในส่วนนี้จึงถูกต้องและชัดเจนว่าหนี้กู้ยืมเงินรายนี้จำเลยทั้งสองได้เอาที่ดินทั้งสองแปลงตาไว้แก่ธนาคารออ่างเป็นประกันการชำระหนี้หนังสือสัญญากู้เงินท้ายฟ้องก็ระบุว่า เป็นการกู้เงินจากธนาคารออ่างเพื่อซื้อที่ดินและอาคารคือที่ดิน ทั้งสองแปลงและจดทะเบียนจำนองที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างดังกล่าวเป็นประกันการชำระหนี้ จำเลยทั้งสองขาดนัดยื่นคำให้การและศาลชั้นต้นให้โจทก์ส่งเอกสารที่เห็นว่าจำเลยเป็นแทนการสืบพยาน คำพิพากษาศาลชั้นต้นให้เหตุผลที่ชี้ขาดให้โจทก์ชนะคดีโดยจำเลยทั้งสองขาดนัดยื่นคำให้การโดยเห็นว่าคำฟ้องของโจทก์มีมูลและไม่ขัดต่อกฎหมายผลแห่งคำวินิจฉัยของศาลชั้นต้นเช่นนี้คดีเป็นอันฟังได้ว่าจำเลยทั้งสองได้เอาที่ดินทั้งสองแปลงตาไว้เป็นประกันการชำระหนี้และโจทก์มีสิทธิฟ้องคดีต่อศาลเพื่อให้พิพากษาสั่งให้ยึดทรัพย์สินซึ่งจำนองทั้งสองแปลง และให้ขายทอดตลาดได้ แต่ศาลชั้นต้นคงกล่าวต่อมาถึงทรัพย์ที่จำนองแต่เพียงที่ดินโฉนดเลขที่ 71992 พร้อมสิ่งปลูกสร้างและพิพากษาให้บังคับจำนองแก่ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างแปลงนี้เท่านั้น มิได้กล่าวถึงที่ดินโฉนดเลขที่ 71998 พร้อมสิ่งปลูกสร้าง และมิได้ให้เหตุผลแห่งคำวินิจฉัยที่ไม่บังคับจำนองในส่วนนี้ โดยชี้ให้เห็นว่าคำพิพากษาศาลชั้นต้นมีข้อผิดพลาดหรือผิดหลงเล็กน้อย ที่โจทก์มีสิทธิยื่นคำร้องขอให้แก้ไขให้ถูกต้องได้ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 143 ประกอบพระราชบัญญัติ วิธีพิจารณาคดีผู้บริโภค พ.ศ. 2551 มาตรา 7 การเพิ่มเติมให้โจทก์ได้รับชำระหนี้จากทรัพย์ที่จำนองคือที่ดินโฉนดเลขที่ 71998 พร้อมสิ่งปลูกสร้าง ไม่เป็นการแก้คำวินิจฉัยในคำพิพากษาเดิม